สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ ถ้าพูดถึงประเทศที่สร้างรายได้จากการส่งออกสื่อบันเทิงมากที่สุดในเอเชีย ประเทศไทยคงจะอยู่ติดอันดับต้นๆของเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ละคร เกมโชว์ หรือวาไรตี้โชว์ โดยในตลาดอาเซียนก็จะมีฟิลิปปินส์ ลาว กัมพูชา เมียนมา เวียดนาม และอินโดนีเซีย ส่วนตลาดเอเชียก็จะมีจีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวัน และเกาหลีใต้ หนึ่งในประเทศของอาเซียนที่เป็นตลาดใหญ่ที่สุด คือฟิลิปปินส์ ซึ่งในปี 2564 บริษัท JKN Global Media ได้จำหน่ายละครไทยให้สถานีโทรทัศน์ของฟิลิปปินส์ไปแล้ว 20 เรื่อง และยังไม่นับรวมบริษัทในเครือแกรมมี่ หรือบริษัทอื่นๆ อีกหลายสิบเรื่อง จะเห็นได้ว่าสื่อบันเทิงไทยได้ขยายตลาดและสร้างรายได้มหาศาลเข้าประเทศ โดยครอบคลุมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกือบหมดแล้ว จากสำนักข่าว GMA and ABS-CBN ของฟิลิปปินส์ก็มีชาวฟิลิปปินส์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ นักแสดงไทยมีหน้าตาและบุคลิกดี ที่สามารถดึงดูดสายตาผู้คน ความคิดเห็นต่อไป ตอนที่ซีรีส์ไทยเรื่อง The Crown Princess ฉายที่ฟิลิปปินส์เรตติ้งสูงมาก แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ญาญ่ากับณเดชน์เอาชนะใจชาวฟิลิปปินส์รวมทั้งฉันด้วย ฉันติดตามดูซีรีส์และผลงานของพวกเขาทั้งหมดทุกอย่าง ความคิดเห็นต่อไป คนไทยทำสื่อบันเทิงจากธุรกิจในประเทศ สู่ความเป็นอุตสาหกรรมส่งออกต่างประเทศ ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ ความคิดเห็นต่อไป ซีรีส์ไทยไม่ว่าจะแนวดราม่า คอมเมดี้ หรือซีรีส์วาย ตอนนี้ได้เข้าถึงหัวใจชาวฟิลิปปินส์ไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไป ญาญ่ากับณเดชน์คุณเป็นที่รักสำหรับพวกเราแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ ขอบคุณมากที่มีผลงานให้พวกเราได้ติดตามและชื่นชม แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้2คน คนแรก ใช่ พวกเขาทั้งสองเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมากในฟิลิปปินส์ ฉันหวังว่านาคี2จะออกอากาศในฟิลิปปินส์ด้วย คนที่สอง ฉันก็หวังเช่นกัน แต่มันก็มีโอกาสน้อยมาก เพราะนาคี2มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณี โชคลาง ความเชื่อของคนไทย ความคิดเห็นต่อไป ซีรีส์ไทยเนื้อเรื่องเข้มข้นดีมากน่าติดตาม คุ้มค่ากับการที่ต้องเสียเวลาดู ฉันเป็นแฟนคลับของยาย่าโดยเฉพาะซีรีส์เรื่อง The Crown Princess ฉันชอบมาก ขอบคุณช่อง GMA ที่นำซีรีส์ไทยเข้ามาฉายในฟิลิปปินส์ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ คุณชอบยาย่าแต่ฉันชอบณเดชน์ซึ่งอยู่ในซีรีส์เรื่องเดียวกัน The Crown Princess ความคิดเห็นต่อไป ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซีรีส์ไทยไปฉายเกือบทุกประเทศแล้ว แม้กระทั่งจีนแผ่นดินใหญ่ก็ได้รับความนิยมมากเหมือนกัน แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ไม่ใช่เฉพาะซีรีส์เท่านั้น แต่ยังมีเกมโชว์หรือวาไรตี้โชว์ก็มีหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเอง ความคิดเห็นต่อไป แรกที่ฉันดูซีรีส์ The Crown Princess ฉันเห็นนางเอก ฉันนึกว่าเธอคือแคทรีนาเกมิสเวิลด์ฟิลิปปินส์ 2013 เพราะหน้าตาเหมือนกันมาก แต่มารู้ทีหลังว่าเธอคือยาย่าอุรัสยา นักแสดงชาวไทย และซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ไทย จากนั้นฉันก็ติดตามผลงานของเธอ และซีรีส์ไทยมาตลอด ความคิดเห็นต่อไป ถ้าไม่มีการระบาดของโคโรนาไวรัส ก็คงมีโอกาสได้จัดงาน Meet and Greet ที่ฟิลิปปินส์ของนักแสดงจากซีรีส์ Together ว้าว พวกเขาปังมากที่ฟิลิปปินส์และแฟนๆ ก็รอคอยพวกเขามาฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อไป ซีรีส์วายเรื่อง Together ที่โด่งดังจากประเทศไทย ผมดีใจสุดๆ และขอบคุณมากที่ช่อง ABS-CBN จะนำซีรีส์ไทยเรื่องนี้เข้ามาฉายในฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อไป มันชวนให้ฉันนึกถึงครั้งแรกที่ฉันได้ดูหนังเรื่องสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารัก ทำให้ฉันหลงรักหนังไทยและซีรีส์ไทย ความคิดเห็นต่อไป ธุรกิจสื่อบันเทิง มันขายได้ด้วยตัวของมันอยู่แล้ว แต่มันจะพ่วงอย่างอื่นเข้าไปด้วย เช่น สินค้าที่ให้การสนับสนุน หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรม แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ เรารู้จักสินค้าหรือวัฒนธรรมไทยที่ติดมากับซีรีส์ ไม่ว่าจะจากเนื้อเรื่องหรือตัวนักแสดงเอง ความคิดเห็นต่อไป ฉันหวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงและสนุกสนานจากซีรีส์ไทยเหมือนฉัน ความคิดเห็นต่อไป ขอบคุณช่อง ABS-CBN ที่เปิดตัวเป็นช่องสำหรับไทย BL ซีรีส์ในฟิลิปปินส์ฉันดีใจมาก ความคิดเห็นต่อไป ไบร์ทกับวิน นักแสดงนำในซีรีส์เรื่อง Together หล่อสุดๆ ใสมาก หลงรักตั้งแต่แรกเห็น จนฉันกลายเป็นแฟนคลับตัวยงไปเลย และจะติดตามผลงานของทั้งคู่ ความคิดเห็นต่อไป ธุรกิจสื่อบันเทิงมีเงินหมุนเวียนมหาศาล เช่นขายคอนเทนต์ ขายลิขสิทธิ์ ขายสปอนเซอร์ หรือแม้กระทั่งตัวนักแสดงเอง ยังเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าได้ ความคิดเห็นต่อไป ในสังคมไทยเปิดกว้างเรื่องเพศมากกว่าสังคมฟิลิปปินส์ดูได้จากซีรีส์วายที่ทำออกมามันสะท้อนสังคม LGBTQ ได้ดีมาก ฉันหวังว่าคนฟิลิปปินส์ได้ดูไทย BL ซีรีส์แล้ว คงจะยอมรับกลุ่มพวกคน LGBTQ มากขึ้น ความคิดเห็นต่อไป โอ้พระเจ้า ฉันรอซีรีส์เรื่อง Together ที่ฟิลิปปินส์มานานมาก จนกระทั่งที่ไทยทำออกมาภาค 2 แล้ว ฟิลิปปินส์ถึงได้ดูภาคหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร ฉันดีใจมาก ความคิดเห็นต่อไป ถ้าโคโรนาไวรัสหมดไป ได้โปรดมาจัด Meet and Greet ที่ฟิลิปปินส์ด้วย ฉันรอคุณไบรท์และวิน แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ถ้าคุณไม่มา พวกเราจะตามไปหาคุณที่ไทยแลนด์นะที่รัก ความคิดเห็นต่อไป ไทยแลนด์กำลังจะก้าวตามเกาหลีใต้ เรื่องธุรกิจสื่อบันเทิง โดยเฉพาะซีรีส์ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้2คน คนแรก ส่วนหนึ่งที่ทำให้ไทยแลนด์โดดเด่นในเรื่องนี้ เพราะความมีอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของพวกเขาเองที่เป็นจุดดึงดูด คนที่สอง ฉันว่าฟิลิปปินส์ก็มีอัตลักษณ์และวัฒนธรรมเหมือนกัน เพียงแต่เราหาวิธีที่จะนำเสนอสู่สายตาต่างชาติยังไม่ดีพอ ความคิดเห็นต่อไป การทำสื่อบันเทิง ถ้าทำเพื่อความต้องการของตัวเองมันง่าย แต่ถ้าทำเพื่อความต้องการของตลาดมันยาก มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ ฉันอยากให้รัฐบาลฟิลิปปินส์สนับสนุนและมีนโยบายที่ชัดเจน ที่จะผลักดันสื่อบันเทิงให้เป็นอุตสาหกรรมส่งออกให้ได้ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ